ไอซ์ อภิษฎา พา น้องเลอา นุ่งชุดว่ายน้ำลงสระแซบสดใสแพ็คคู่กันสุดๆ damage แรงทั้งแม่ทั้งลูก ไอซ์ อภิษฎา พา น้องเลอา ลูกสาวสุดที่รักนุ่งชุดว่ายน้ำลงสระแซบสดใสแพ็คคู่กันสุดๆ เผลอแป๊บก็ใกล้จะอายุครบหนึ่งขวบแล้วสำหรับน้องเลอา ลูกสาวสุดที่รักของนางร้ายสายแซบอย่าง ไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา ที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่สาวไอซ์ก็ได้ออกมาเปิดภาพลูกสาวในลุคสุด cute กลางอินสตาแกรมพร้อมเผยความในใจผ่านทางแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า ใกล้จะขวบละแม่ตกใจ และล่าสุด วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไอซ์ อภิษฎา ก็ได้ออกมาเปิดโมเมนต์แม่ลูกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอีกครั้ง กับเซตภาพนุ่งชุดว่ายน้ำแท็กทีมลูกสาวตัวน้อยลงสระเล่นน้ำ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า มีเด็กแฮปปี้มากชอบลงน้ำแบบสุด ซึ่งแน่นอนว่างานนี้เจอกับ damage ความน่ารักสดใสของคุณลูกและแซบซ่าพาใจสั่นของคุณแม่เข้าไปเต็มๆ แล้วนั้นต่างก็พร้อมใจกันเข้ามากระหน่ำกดไลค์และสาดหัวใจพร้อมกับคอมเมนต์ชมให้รัวๆเลยทีเดียว